สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกัน ในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยใน <coughs> ข้อคิดข้อธรรม ในเรื่องของ <coughs> พระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมาพูดคุย <coughs> ใน <coughs> พระไตรปิฎกในเรื่องที่31ในเล่มที่12สวัสดีคุณพิมลครับขอบคุณมากที่มาทักทายมาให้กำลังใจกัน ก็ขอให้มีความสุขความเจริญครับ <coughs> และก็ขอบคุณด้วยที่มาสนับสนุนทุกช่องทาง ในเรื่องที่31ก็คือจูฬโคสิงคสาลสูตรคสาลสูตรนะครับก็อยู่ในพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่12สุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสในข้อที่361นะเป็นพระสูตรที่เกี่ยวกับความสำคัญในเรื่องของความสามัคคี ที่เกิดจากความตั้งมั่นนะมีเมตตา มีการเสียสละและการเกื้อกูลกัน นะเป็นรากฐานที่สำคัญนำไปสู่ความไม่ประมาท และก็ยังเป็นเครื่องสนับสนุนนะ <coughs> ในการที่จะบำเพ็ญความเพียรในธรรมะขั้นสูง จนสามารถที่จะบรรลุนะคุณวิเศษที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยลำดับ ตามแต่กำลังอินทรีย์ของแต่ละท่าน <coughs> จูฬโคสิงคสาลสูตรนี้นะครับเหตุแห่งความสามัคคีและทำเครื่องอยู่สำราญ เป็นพระสูตรที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสกับพระเถระสามรูป ก็คือพระอนุรุทธะพระนันทิยะและก็พระกิมมิละ ซึ่งท่านทั้งสามนั้นจำพรรษาอยู่ที่ป่าโคสิงคสาลวัน โดยเนื้อหาหลักมุ่งเน้นที่เหตุแห่งความสามัคคีและทำเครื่องอยู่สำราญหรือการบำเพ็ญเพียรเพื่อบรรลุธรรมขั้นสูงนั่นเอง เหตุการณ์ในเบื้องต้นนะก็ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่นาทิกคาม ส่วนท่านพระอนุรุทธะท่านพระนันทิยะและท่านพระกิมปิละอากิท่านพระกิมิละ <coughs> ท่านทั้งสามอยู่ที่ป่าโคสิงคสาลวัน เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ป่า นายทวารบาลก็คือผู้รักษาป่าห้ามพระองค์เข้าเพราะเกรงว่าจะรบกวนพระเถระทั้งสาม แต่ท่านพระอนุรุทธะได้ยินก็เลยห้ามนายทวารบาล และรีบไปบอกเพื่อนเถระท่านเถระทั้งหลาย <coughs> ซึ่งพระเถระทั้งสาม แสดงความเคารพอย่างสูงต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ช่วยกันต้อนรับพระพุทธเจ้าด้วยการรับบาตรจีวรปูอาสนะและจัดน้ำล้างพระบาท พระพุทธเจ้าก็เลยถามถึงความเป็นอยู่ว่ามีความสุขสบายดีหรือไม่ ยังพร้อมเพรียงกันชื่นบานต่อกันไม่วิวาทกัน ยังเป็นเหมือนยังเหมือนน้ำกับน้ำนม แลดูกันและกันด้วย สายตาอันเป็นที่รักอยู่หรือไม่ พระอนุรุทธะท่านก็ทรงกราบทูลท่านก็กราบทูลว่าที่เป็นเช่นนั้นเพราะเหตุแห่งการปฏิบัติสองประการ ก็คือหนึ่งการตั้งเมตตาในเพื่อนพรหมจรรย์คือมีความคิดว่าเป็นลาภของเราเนาะที่ได้อยู่กับเพื่อนพรหมจรรย์เช่นนี้ ก็คือตั้ง <coughs> ก็คือตั้งมั่นในเมตตา ในเพื่อนเถระทั้ง ทางกายกรรมวจีกรรมและก็มโนกรรมทั้งต่อหน้าและลับหลัง ดังนั้นย่อมละวางความคิดเห็นส่วนตัว เก็บจิตของตนเสีย แล้วก็ประพฤติตามอำนาจของจิตของเพื่อนเถระนะก็คือประพฤติตามอำนาจจิตของท่านผู้มีอายุเหล่านั้นทำให้แม้กายจะต่างกันแต่จิตใจกลับเหมือนเป็นอันเดียวกัน ส่วนประการที่สองในเรื่องของการดูแลและความเกื้อกูลกันอย่างสม่ำเสมอ ก็มีการแบ่งหน้าที่ดูแลกิจวัตร เช่นรูปใดกลับจากบิณฑบาตก่อน ก็ปูอาสนะ ตั้งน้ำดื่มน้ำใช้เตรียมสำรับ เตรียมสำรับสำหรับฉันอาหาร รูปที่กลับทีหลังก็จัดการอาหารที่เหลือ เก็บอาสนะเก็บอุปกรณ์ และก็กวาดโรงฉัน ส่วนรูปใดเห็นหม้อน้ำว่างเปล่า ก็เติมน้ำไว้ ถ้าทำไม่ไหวก็จะชวนเพื่อนมาช่วยกันทำโดยไม่เปล่งวาจา ว่ากล่าวให้เกิดความขัดแย้งกัน และก็มีการนั่งสนทนาธรรมกัน ก็คือนั่งสนทนาธรรมกถาตลอดคืนยันรุ่งทุกๆ5วันเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างไม่ประมาทมีความเพียร ส่วนประการที่3ก็คือในเรื่องของทำเครื่องอยู่สำราญก็เป็นการบำเพ็ญฌานและก็วิมุตติ พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามถึงคุณวิเศษก็คือญาณทัศนะ อันสามารถกระทำความเป็นอริยะอันยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ซึ่งเป็นเครื่องอยู่สำราญ ที่ได้บรรลุแล้วนะมีหรือไม่ นะหรือยังปฏิบัติอยู่หรือไม่ท่านพระอนุรุทธะกราบทูลตามลำดับว่า แห่งการ ท่านอนุรุทธะกราบทูลตามลำดับ ก็คือการบรรลุธรรมอันเป็นเครื่องอยู่สำราญนั้น ซึ่งแสดงถึงการบำเพ็ญเพียรจนถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ก็คือ <coughs> คุณวิเศษ ที่เป็นเครื่องอยู่สำราญ ก็คือหนึ่งปฐมฌาน นะมีวิตกวิจารปิติสุขเกิดแต่วิเวกสองทุติยฌาน วิตกวิจารสงบระงับไปก็มีปิติสุขเกิดแต่สมาธิ สามตติยฌานก็มีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายสี่จตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ นะห้าก็คืออากาสานัญจายตนะ พิจารณาว่าอากาศหาที่สุดไม่ได้หกวิญญาณัญจายตนะพิจารณาว่าวิญญาณหาที่สุดไม่ได้ เจ็ดอากาสานัญจายตนะ พิจารณาว่า ในหนึ่งนิดหนึ่งก็ไม่มี แปดพิจารณาแปดเนวสัญญานาสัญญายตนะ พิจารณาว่าสัญญามีก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่ เก้าสัญญาเวทยิตนิโรธเพราะเห็นแม้ด้วยปัญญาอาสวะย่อมหมดสิ้นไป พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าไม่มีธรรมเครื่องอยู่สำราญยิ่งอื่นที่ยิ่งกว่านี้อีกแล้ว นะแล้วก็ทรงสรรเสริญนะคุณของพระเถระ การในเสียงในเรื่องของการสรรเสริญ ก็คือทีฆะ ปะระชนะปะ ทีฆะปะระชนยักษ์ก็คือยักษ์ใหญ่ ได้กล่าวสรรเสริญพระเถระทั้งสาม และเสียงสรรเสริญนี้ได้ประกาศสืบต่อกันไปในหมู่เทพทุกชั้นตั้งแต่ภูมิเทวดาไปจนถึงพรหมโลก นะพระพุทธเจ้าก็เลยทรงรับรอง นะทรงรับรองว่าการปฏิบัติของพระเถระทั้งสามนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก ทั้งแก่สกุลวงศกุล ทั้งแก่บ้านนิคมนครชนบทแก่โลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกหมู่สัตว์ทั้งมวลตลอดกาลนาน นะซึ่งจูฬโคสิงคสาลสูตรนี้จึงเป็นบทเรียนที่สำคัญที่แสดงเห็นว่าความสามัคคีที่เกิดจากการตั้งมั่นในเมตตา การเสียสละและการเกื้อกูลกันตามหน้าที่เป็นรากฐานสำคัญที่นำไปสู่ไม่ประมาทหรือการไปสู่การบรรลุหลุดพ้นนั่นเอง นะและเป็นเครื่อง สนับสนุนให้สามารถบำเพ็ญเพียรในธรรมะขั้นสูงจนบรรลุธรรมวิเศษได้ในที่สุด นะอันนี้ก็เป็นอีกพระสูตรหนึ่ง <coughs> นะที่ <coughs> เราเองนะ <coughs> ควรที่จะพินิจพิจารณา นะให้มากในเรื่องของการ เราเองก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 12นะข้อที่ 361 ก็คือในเรื่องของความสามัคคี ที่มีความเกื้อกูลกันรักใคร่กัน <coughs> ส่วนอีกพระสูตรหนึ่งก็เป็นพระสูตรที่ต่อเนื่องเช่นเดียวกัน <coughs> เป็นพระสูตรที่เรียกว่ามหาโคสิงคสาลสูตร เป็นการสนทนาธรรมเรื่องของผู้ทำให้ป่างามเป็นพระสูตรที่ต่อเนื่องกัน อยู่ในพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่ 12 สุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายมูลปัณณาส ข้อที่ 369 เป็นเรื่องของการหลักการปฏิบัติที่ทำให้ป่างามนะตามในแห่งพระสูตร ความงามที่แท้จริงคือการปฏิบัติธรรมที่มุ่งสู่ความหลุดพ้นก็คือวิมุตติ <coughs> โดยมีการผสมผสานกันระหว่างการเรียนรู้ก็คือพหูสูตรและการปฏิบัติธรรมสมถวิปัสสนาหลีกเร้นฌานสมาบัติ ด้วยความเคร่งครัดในวินัย และเกื้อกูลกันด้วยความสนทนาธรรมกันโดยมีเป้าหมายสูงสุดก็คือการทำลายอาสวะ มหาโคสิงคสาลสูตรเป็นพระสูตรที่ มีการสนทนาธรรมอย่างงดงามและลึกซึ้งระหว่างพระผู้มีพระภาคเจ้า และพระอรหันตสาวกผู้ยิ่งใหญ่หลายรูป ณสถานที่อันเป็นมงคลก็คือป่าโคสิงคสาลวัน โดยมีประเด็นหลักอยู่ที่คำถามว่าป่าโคสิงคสาลวันนั้น จะทำให้ จะงามได้ด้วยภิกษุเห็นปัน จะพึงงามด้วยภิกษุเห็นปานไร <coughs> ซึ่ง <coughs> พระสูตรนี้เริ่มต้นด้วยการที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ชวนพระมหากัสสปะและพระอนุรุทธะเข้าไปสนทนา ธรรมกับท่านพระสารีบุตร ต่อมาท่านพระอานนท์ก็ชวนพระเรวตะตามไปสมทบ เมื่อทั้งหมดมาพร้อมหน้ากันพระสารีบุตรจึงตั้งคำถามถึงพระอานนท์ว่า ป่าที่สงบเงียบแห่งนี้จะงดงามด้วยภิกษุที่มีคุณลักษณะเช่นไร ซึ่งพระเถระต่างก็บอกคุณสมบัติที่ทำให้ป่างามนะแต่ละความถนัดของท่านเอง ท่านที่หนึ่งก็คือท่านพระอานนท์นะท่านก็ บอกคุณสมบัติที่ทำให้ป่างามเขาบอกว่าภิกษุผู้เป็นพหูสูตรทรงจำพระธรรมคำสอนที่งามในเบื้องต้น ท่ามกลางที่สุด แสดงธรรมแก่บริษัททั้งสี่ได้อย่างราบรื่นไม่ขาดสายเพื่อถอนอนุสัยกิเลสที่นอนเนื่อง การทรงจำและการเผยแผ่พระธรรมนั้นเน้นที่ปัญญาและเมตตาต่อผู้อื่น นะเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ป่างาม ท่านที่สองท่านพระเรวตะ ท่าน ตรัสว่า ภิกษุผู้มีความหลีกเล้นเป็นที่มายินดี ประกอบเนืองๆซึ่งเจโตสมถะ ก็คือความสงบใจมีฌานสมาธิไม่หึงไม่ห่างเหิน ประกอบไปด้วยวิปัสสนาก็คือปัญญานั่นเองพอกพูนสุญ ญาคารวัต ก็คือที่ว่าง ความว่าง ก็คือการบำเพ็ญสมถวิปัสสนาเน้นความสงบและการปฏิบัติส่วนตน ส่วนท่านที่สามก็คือท่านพระอนุรุทธะ ท่านก็บอกว่าภิกษุผู้ตรวจดูโลกพันหนึ่งด้วยทิพยจักษุก็คือมีตาทิพย์อันบริสุทธิ์ล่วงพ้นจาก จักษุของมนุษย์ เหมือนบุรุษผู้มีจักษุขึ้นปราสาทและดูโลกพันกง คือเป็นความเชี่ยวชาญในอภิญญาเน้นกำลังของสมาธิและญาณพิเศษ ส่วนท่านที่สี่ก็คือพระมหากัสสปะ ก็ บอกว่าภิกษุผู้ธุดงค์ทรงธุดงค์วัด ข้อปฏิบัติกำจัดกิเลสอย่างเคร่งครัด13ข้อ เช่นอยู่ป่าเที่ยวบิณฑบาตถือผ้าบังสกุลและถึงพร้อมด้วยคุณธรรมอื่นๆเช่นปรารถนาน้อยสันโดษสงัดไม่คลุกคลี ปรารภความเพียรมีศีลสมาธิปัญญามีวิมุตติญาณทัศนะ การปฏิบัติธุดงค์วัดและคุณธรรมเบื้องต้นเน้นความเคร่งครัดและบริสุทธิ์ของวัดปฏิบัติ ส่วนท่านที่ห้าท่านพระโมคคัลลานะก็กล่าวว่า ภิกษุสองรูปกล่าวอภิธรรมกถาเรื่องธรรมะขั้นสูง ถามตอบปัญหาซึ่งกันและกันไม่หยุดพักและธรรมกถาเป็นไปด้วยดี ก็คือการสนทนาธรรมเพื่อความรู้จำแจ้งเน้นปฏิภาณและการใช้ปัญญาร่วมกัน ส่วนท่านที่หก ท่านพระสารีบุตร ท่านกล่าวว่าภิกษุผู้ยังจิตให้เป็นไปในอำนาจ และไม่เป็นไปตามอำนาจของจิต สามารถเข้าวิหารสมาบัติคือสมาบัติที่เป็นที่อยู่ ที่ต้องการในเวลาเช้าเที่ยงเย็นได้ตามปรารถนาเปรียบเสมือนกษัตริย์เลือกห่มคู่ผ้าสีที่ต้องการได้ตามปรารถนาก็คือเป็นความเชี่ยวชาญในสมาบัติเน้นอานุภาพของการควบคุมจิตใจและสมาธิขั้นสูง หลังจากที่ท่านพระเถระทุกรูปต่างได้แสดงความเห็นของตน ท่านได้พากันไปกราบทูลความนั้นต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญว่าคำพยากรณ์ของพระเถระทุกรูปล้วนเป็นสุภาษิตโดยปริยาย กล่าวถูกต้องตามในแห่งธรรม และทรงรับรองถึงความเป็นเลิศของแต่ละรูป ในคุณธรรมนั้นๆอยู่ในคุณธรรมที่ได้กล่าวมาแต่ละท่าน เช่นทรงรับว่าพระอานนท์เป็นพหูสูตร พระเรวตะมีความหลีกเล้นเป็นที่มายินดีพระอนุรุทธะมีทิพยจักษุพระมหากัสสปะทรงธุดงค์วัดพระมหาโมคคัลลานะเป็นธรรมกถึก และพระสารีบุตรควบคุมจิตและสมาบัติได้ตามต้องการ ซึ่งสุดท้ายพระพุทธเจ้าทรงประทานคำตอบของพระองค์เองซึ่งเป็นการสรุปความหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของการทำให้ป่างามก็คือ ภิกษุผู้ทำให้ป่าโคสิงคสารวันงามที่แท้จริงก็คือ เป็นผู้ที่กลับมาจากบิณฑบาตในเวลาหลังภัตแล้วนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติจำเพาะหน้า ว่าจิตของเรายังไม่หมดความมั่นคงหมด ว่าจิตของเรายังไม่หมดความถือมั่น ยังไม่หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพียงใด เราจะไม่ทำลายบัลลังก์นี้เพียงเท่านี้ คือเป็นการแสดงถึงความเพียรพยายามอย่างเด็ดเดี่ยวในการบรรลุธรรมก็คืออธิษฐานนั่งสมาธิซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติและเป็นหัวใจแห่งการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาด้วย ซึ่งบทสรุป และข้อคิดนั้นในมหาโคสิงคสาลสูตรไม่ได้ชี้ว่าคุณลักษณะใดที่ดีกว่า คุณลักษณะใดแต่ชี้เห็นว่าพระอรหันตสาวกแต่ละรูป ล้วนมีความเลิศและมีแนวทางในการปฏิบัติที่แตกต่างกันไปตามอัธยาศัยและจริตของตนแต่ล้วนนำไปสู่ความงามและความบริสุทธิ์แห่งการปฏิบัติธรรม ความงามของป่าโคสิงคสาลวันจึงไม่ได้อยู่ที่ต้นไม้หรือสภาพธรรมชาติแต่เป็นความที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง และบริสุทธิ์ของหมู่ภิกษุผู้เป็นอริยบุคคล ซึ่งความงามสูงสุดก็คือการตั้งมั่นอยู่ในความเพียรเพื่อความหลุดพ้นจากอาสวะ ตามคำตรัสสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในตอนท้าย ฉะนั้นหลักการทำให้ป่างาม นะความงามที่แท้จริงก็คือการปฏิบัติที่มุ่งสู่ความหลุดพ้นก็คือวิมุตติด้วยโดยมีการผสมผสานระหว่างการเรียนรู้ ก็คือพหูสูตรการปฏิบัติสมถวิปัสสนา ก็คือการหลีกเร้นนะมีฌาน มีสมาบัติและความเคร่งครัดในวินัยก็คือธุดงค์วัตร และการเกื้อกูลด้วยการสนทนาธรรมก็คืออภิธรรมกถาโดยมีเป้าหมายสูงสุดก็คือ การทำลายกิเลสนั่นเอง นะก็ เป็นพระสูตรอีกพระสูตรหนึ่งที่หยิบยกมาแบ่งปันกับคุณผู้ชม ก็คืออยู่ในพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่12ข้อที่369มหาโคสิงคสาลสูตรนะก็เป็นพระสูตรเกี่ยวกับทำให้ป่างามเราเองก็สามารถน้อมนำกลับมาใช้ได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เที่ยวหน้าก็จะมาแบ่งพระสูตรนะต่อเนื่องจากนี้ ก็เป็นพระสูตรที่33ก็เป็นเหตุให้เจริญนะเป็นพระสูตรที่เกี่ยวกับเหตุที่ทำให้เจริญ นะแล้วก็ <coughs> อีกพระสูตรหนึ่ง ก็คือพระสูตรที่เรียกว่า นะมหาโคปาละสูตร ก็คือเกี่ยวกับ เหตุที่ปฏิบัติแล้ว ทั้งเจริญและไม่เจริญ ก็จะนำมาแบ่งปันกับคุณผู้ชม ในคลิปต่อๆไปนะวันละ2พระสูตร นะเพื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน นะที่นำมาปรับใช้ในชีวิต <coughs> เพราะว่าหลายท่านเอง นะบางทีก็อาจจะไม่เคย ได้ฟัง นะพระไตรปิฎก นะก็จะนำมาขยายให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน <coughs> สวัสดีคุณธรรมะคลายเครียดอนุโมทนาสาธุครับขอบคุณมากที่มาทักทายให้กำลังใจครับ ก็วันนี้นะก่อนจากการมาตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ นะ นั่งเจริญอานาปานสติสัก1 นาทีครับ นะทำจิตใจให้สงบก่อนจากกันเริ่มได้เลยครับ ก็ สงบจิตสงบใจ วันละนิดวันละหน่อย ก็วันนี้อนุโมทนาสาธุ กับคุณรัตนคุณสุจินต์ด้วยที่โอนตังมาร่วมรายการและมาสนับสนุนทุกช่องทางขอให้ได้บุญได้กุศลทุกคลิปที่ได้จัดทำอนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน คุณจอยสุภาพรคุณรัตคุณคุณสริญญาณคุณศิลป์คุณพิมล คุณหญิงคุณจ๋าและทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปต่างใดทางหนึ่งก็ขอให้ทุกท่านได้อริยทรัพย์ศรัทธาสิริโอตปะสุตตะจากปัญญามีอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามีกำลังของเสกศรัทธาหิริโอตปะวิริยะปัญญา นะก็ขอให้ทุกท่านได้มรรคผลนิพพานในปัจจุบันนี้กลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับค่ำคืนนี้ลาไปก่อนอนุโมทนาสาธุครับ